จีมาเที่ยวตรุษจีนค่ะแต่จีกลัวมากเลยค่ะ
จริงๆเอาไทยจีมันนี่ก็ป้อนน้ำให้มันกิน
กลัว กลัวยายพาไปหาหมอแต่จีกลัวเพราะโดนพาไปทิ้งไว้ที่คลินิกหลายวัน จีเลยหลอนเลยออกจากบ้านทีไรจีก็กลัวฉัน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 
ให้ป้าน้ำให้ป้าน้ำกินน้ำน้ำไหล
ดูนางทิ้งทิ้ง
ผัดเผ็ดหมูป่า
นางทิ้งทิ้ง นางทิ้งทิ้งมันรู้มากวันเนี้ยมันปกตินะทวดมันมามันไม่สนใจ ไม่สนใจเรานะแล้วพอวันเนี้ยมันขึ้นไปอ้อนด้วยอ้อนตั้งแต่เราแต่งตัว
อ๋อ เอา
แต่งตัวไม่เสร็จ มันก็พอเราแต่งตัวเสร็จแล้วเราก็ไปนั่งชาร์จแบตอยู่ในห้องทำงาน มันก็แบบไปนั่งอ้อนนั่งทำหน้าน่ารัก
ปุ้ย
ให้แบบใจอ่อนพามาด้วย
มึงจริงๆซื้อ ซื้อทอง
อะไร
สีทองอ่ะ เสียบเสียบเสียบแบบ นี่เป็นดอก เอาสีทองเลย
ก็มันเข้ากับชุดสีชมพู จานแรก นุนเจ้ามือ คุณนายก็เลี้ยง คุณนายก็เลี้ยงค่ะดูดูดูหน้าดูหน้า
เห็นกระบอก
ไหนเนี่ย
ไอ้หอยนางรมไหม
อืมก็บอกหอยนางรม
อะไรอยู่ในนี้วะเนี่ย
ที่ก้นก้นมันจะยกสูงนี่
โอ้นุก
เออเออเออ
ก็คล้ายๆกันนี่เหมือนกัน
เอออันนี้นึกว่าหม้อใหญ่จริงๆไม่นะมันมี
หม้อมยกสูง
จริงๆมันมีก้น
ตรงกลางอยู่
เออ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 
ก้นสูง
เนี่ยก็บอกแล้วได้ไง
เหมือนหอยนางรมเหมือนหอยนางรม
หลงเหลงมีแต่น้ำ
ไม่
ให้แม่ก่อนต้องให้สองครั้งใช่ไหม
จัดเต็มมากเลย
สองที่ใครสั่งอ่ะ
วันนั้นกินสองครั้งคืออะไร
วันนี้เป็นทองเผาค่ะ
ไอ้นั่นเนี่ย
กิน
จานที่สองค่ะ อาหารประจำของเขาค่ะ ว้าวเขาผัดมาแล้วแล้วก็อะไรนะ ผัดผงกะหรี่ กุ้ง
กุ้งผัดผงกะหรี่
ด้านนี้หมาเข้าได้นะจ๊ะมา
ไปไกลๆเลยแม่อยู่คนเข้า
มา หลายปีแล้ว
ท็อปปิ้ง
จะตีเอาไก่มาเองนะคะไม่ได้เอาอาหารของร้านให้กินค่ะ นี่คืออาหารของไทจีค่ะไทจีกินไก่อยู่ค่ะ
นั่นแหละ
อะไรมาไม่รู้ ปลาค่ะปลาค่ะ เรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็ไปเที่ยวไหว้เจ้ากันต่อนะ ไทจีขอนั่งชมวิวก่อน ไป นี่เจจีหายตื่นเต้นแล้วค่ะเจจีกินไก่หมดแล้วค่ะ ท้ายด้วย ไม่พลาดต้องลอง
ไม่นาน
ชานมเย็นทำไมไม่โฟกัส
ไม่นานจริง
โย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 โฟกัสจัง เนาะ กล้อง ไม่ไม่เข้าใจการทำงานในกล้องเนี่ย ถึงแล้วจ้า ดินแดนศาลเจ้าที่เรามา ทุกปี เป็นเวลากี่ปีแล้วเนี่ยตั้งแต่มาอยู่นี่นะ ห้าหกปี ที่ประจำ กลายเป็นที่ประจำแหละไม่เป็นไหนแล้วตอนนี้ขี้เกียจเพราะว่ามีหมาพอจะ ตรุษจีนทีก็มาที่นี่เลย ศาลเจ้าห้าพระองค์ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ อ้าว คุณทวดคุณทวดถ่ายตรงไหนก็สวยเนาะตรงนี้ ค่ะพี่ติงติงพี่ติงมาไหว้เจ้ากับทวดค่ะ วันนี้ พี่ติงมีความสุขจังเลยพี่ติง ติงกาอู้พี่ติงมาเที่ยวตรุษจีนนะลูกยังสวยเลยตรงนี้ หนูไซซีไปเดินเล่นให้คุณคนก่อนอีหนูไซซีไม่ค่อยได้ ออกจากบ้าน อีหนูไซชี เต้งไอ้หนูไซซีหันมาดิ น้องเล่นได้แล้ว น้องไม่ขัดละ น้องไม่ขัดแล้ว น้องมาเที่ยว ชอบใจจังเลย โอ้ยลมพัดเย็นดี จะเอาน้ำไปให้ทวดก่อนทวดจะเอาน้ำ ระวังกระแทก
โอ้มองไม่เห็น
แม่โดนหลอกเลย แม่โดนหลอกแล้วแม่โดนน้ำน้ำเหมือนกัน แต่หายทำไมไปจะมาน้ำแข็ง หยิบไปแม่หน่อยขวดนึง ขวดสองขวด แม่เอาแบบเย็นๆ เออ แล้วก็ทำหน้าภูเขา เออทำหน้าภูเขา เอาแขนเอาแขนลง แม่ซีบอกว่า จีนลำบาก ทำไมไหว้ โอ้ยไม่แขน เราลืมลืมเข้าไปคนเดียวลืมแลกตังมาก็เลยเข้าไปสแกนในออฟฟิศ ตอน ขั้นตอนแรกการไหว้เจ้าก็คือ ต้องมาเอาชุดธูปก่อนถ้าใครมีเงินสดมาก็หยอดตู้บริจาคได้เลย ส่วนใครไม่มีก็ เข้าออฟฟิศไปสแกนเอาได้จ้ะ เราได้ธูปมาก่อน เสี่ยงเซียมซีแล้วไม่ดีฝากกลับไว้ที่เดิมค่ะไม่เอาค่ะ ไม่เอากลับค่ะ เดี๋ยวไหว้เสร็จแล้วค่อยมาหยิบใหม่ เมื่อกี้หยิบก่อนไหว้ เดี๋ยวต้องไปไหว้ก่อน ว่าเราขนมมาฝากนี่นี่คือจุดแรก จากที่ไปหยอดทำบุญใช่ไหมแล้วก็เอาขนมมาฝากไว้ตรงนี้ แล้วก็ไปไหว้ตามจุดต่างๆ เก้าจุด ตอนนี้ธูปต้องมาหยอดอีกยี่สิบบาท ธูปสิบห้าดอก ไปจุดที่หนึ่งกัน การไหว้เจ้าจีนก็จะแบบเยอะแยะกว่าไทยหน่อยนึงออกมาข้างหน้าเลย คอยข้างหน้าตรงนี้จุดแรก ไปจุดที่สามกันต่อ รอคนออกมาก่อนตอนนี้ก็จะแคบๆหน่อย ดูสถาปัตยกรรมไปก่อน มาข้างนอกตรงนี้ แล้วไปจุดที่สี่กันค่ะ สี่แล้วค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ น้องกิเลนหรืออะไรมังกรหรืออะไรน้อยก็ไม่รู้ จุดที่ห้าเทพเจ้าไทยสวยเอี่ย ไปกัน เจออีหมูแดงยืนอยู่ตรงนู้นกระถางทองอะไรไม่รู้ เจดีย์ทองไทยสวยเอี่ยเทพเจ้าประจำปีเกิด ของข้า นี่ได้มาแล้ว เจก็ชอบมาเทพเทพเจ้าถวม
อืม
นี่ต้องเป็นองค์นี้ต่างหากนะ
เจอไหมสองแปด
นี่ จอดทำบุญเลยถูกตรงและถูกองค์และ ถูกองค์แล้วจ้ะ เมื่อกี้ผิดองค์จ้ะ อึส
ถูกองค์แล้วทำบุญก่อน <laughs> ทำบุญก่อน
เกือบแล้วแก้ตัวแก้ตัว
แก้ตัวใหม่ แก้ตัวใหม่
ก็อาจจะเจอผิดหลายรอบมากค่ะ กว่าจะเจอผิดแล้วผิดอีก
อ้าว
หยิบผิดเต้จับให้หน่อยดิ
ก็เบอร์สอง
เขาจะถ่าย ก็เมื่อกี้ช่องสองใช่ป่ะไปหยิบแล้วมันกลายเป็นเขาเอาเลขแปดอะมาวางเกือบไปแล้วไงพอดูเลขเอาไม่ใช่นี่
ไม่มันคือช่องมันเบอร์
เราก็ไปจุดที่หกกันต่อจ้าอันนี้เจ้าแม่กวนอิม สวดบูชาเจ้าแม่กวนอิม อ๋อ ไปกันด่านต่อไป ชีกงชีหนีไหว้แปะกงกัน จุดที่ เจ็ดแปะกง ปงปิงปงปิง ปงปิงปงปิง มาปักกัน จุดไหว้แม่บังเกิดเกล้า โอ้ เหยียบกระโปรงตัวเองแล้วหนึ่ง เราไปลาขนมแล้วไปจุดที่เก้ากันจ้า ขนมนี้เสร็จแล้วเขาก็ให้เรากลับบ้านนะเขาไม่ได้ให้เราเอาไปเผา เหมือนกัน
ไม่จะ ของนี่ของเตง
เหมือนกัน
แค่ขนมเอากลับ
เดี๋ยวเอาไปเผาขนมเขาให้กลับไปกินบ้าน จุดที่เก้า จุดทางเข้าไม่ใช่จุดทางออกทางเข้าอยู่นี่ ไปเสี่ยงเซียมซีกันอีกรอบ เอาใหม่ไปดูว่า สามเก้ามันจะโอเคไหม
ชี้
วิธีการกำจัดธูปคือเผาค่ะ เผาค่ะ ควันกระมงเลย จุดสุดท้าย ก็คือเตาเผาตรงนี้เอามาเผา แล้วก็เป็นอันเสร็จพิธี ถึงเวลาของ เด็กหมาลูกหลานอะไรนะ <laughs> ลูกหลานหมาจีนแล้ว
ลูกหลานหมาจีนู
ล กหลานหมาจีนแล้ว เป็นศาลเจ้าที่นี่
ระวังพันคอ
ศาลเจ้าที่นี่เขาไม่มีป้ายห้ามหมาเข้านะจ๊ะเราก็เลยมากันทุกปีเลย เราจะก็จะพามาที่นี่จนกว่าเขาจะ ติดป้ายว่าห้ามพาหมามาเราก็จะเปลี่ยนที่ <laughs> พี่จริง แต่ว่าถ้าใครพามาก็เอาอุปกรณ์เก็บอึมาด้วยนะจ๊ะห้ามปล่อยถ่ายเรี่ยราดนะคะเพราะว่ามันจะทำให้คนอื่นจะไม่ได้มาอีกเลย อันนี้ถ้าอึเราก็จะเก็บนะคะเราก็จะไม่ปล่อยทิ้งไว้นะ ดูพี่จิงฉี่มดกัดหอยหรือเปล่า <laughs> ร้อยหลานไปอย่ามาดูมั่งมีมงมีมดหรือเปล่า มาได้ปะ เจจีหายกลัวแล้วค่ะเจจีเจจีรู้แล้วว่าเจจีรู้แล้วว่าไม่พาไม่ได้พาไปหาหมอเจจีก็เลยไม่กลัวแล้วไปเดิน ไปเลยสิไปไปตามตามมาเร็ว สิ ถิงถิงก็ยังติดใจอยู่นะ เดินไปนู่นไปหาตาไป ตามพี่ถิงถิงมาเลย เออถิงถิงมันวิ่งอะไรของมันวะนะ <laughs> เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปมาไปมาอยู่นั่น ไหว้เจ้าได้ไหว้เจ้าไปด้วยพาหมาเที่ยวไปด้วยจ้ะ อันนี้อันนี้รอบเช้ารอบรอบเช้าได้มาสองตัวรอบเย็นไม่รู้จะมีหรือเปล่าเดี๋ยวถ้ามีรอบเย็นก็จะเปลี่ยนตัวมาอีก พามา พามาเที่ยว พยายามพามาเที่ยวให้ครบทุกตัว กลับแล้วนะคะจริงๆไหว้เจ้าเสร็จแล้วค่ะจริงๆกลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
นั่งตูดแม่งตูดแม่งเล่าหมดอ่ะ
มาเจอน้องงูกันน้องงูน้องงูน้องงู บรรยากาศตอนกลางคืน มารอบสองอันนี้พาไข่มุกมาดูไฟกลางคืน ไม่รู้จะมีที่จอดหรือเปล่า
คนน้อย
ฟี่ ตอนกลางวันไหว้เจ้าเสร็จแล้วกลางคืนก็มาถ่ายรูปเล่นกันนะจ๊ะ ระหว่างรอไส้กรอก บรรยากาศงานไฟตอนกลางคืนน้องสิงโตน้อยน่ารักมากเลย สันเล็ก
สั่น
พี่ไข่มุกค่ะพาพี่ไข่มุกมาเที่ยวค่ะ
ตัวยังตัวสั่น
ดูบรรยากาศงาน คอหาย ใส่กี่บอลแล้วคอหาย ปะเจือปะเจือ
ซูมเข้าไปเลยมองไม่เห็นอะไรเลย
โอ้ มันจะได้ไม่หมดไงถ้าซูม วันที่เจ้าได้ลงมาปลดปล่อยข้างล่างใช่ไหม ปีละครั้งเทพเจ้าได้ลงมาปลดปล่อย <laughs> น้องกินอะไรอ่ะ อะไร โชว์สันเจ้ากัน แล้วตัวเองตอนตัวเองถ่ายคลิปให้เขานะตัวเองหมุน โคตรเร็วอ่ะเฮ้ย ตรง
冬天已到尽头，真是的春风就要吹醒大地。恭喜恭喜恭喜
อ่ะ
ถ่ายรูป
เดี๋ยว หนึ่งสอง มุกมุก เสร็จแล้ว
ไปสะพาน ทำดีๆมันก็รอดกันอยู่นะ
หึอ้าวเปิดเหรอ
มาแล้วเหรอสิ
เต็งไปรอดดิเดี๋ยวเขาถ่ายให้
เอาถือไอ้มุกไม่ได้หรอก
เขาคงไม่ห้ามหมามั่ง
มีน้ำมนต์ด้วย ไปทานตรงนู้นกันก่อนไป ตรงนู้นน่ะ ตรงน้องน้องงูอ่ะ ลงยังไงวะ
ก็เดินตรงไปก็ถึงแล้ว
ไม่รู้แล้วถึงแล้วมันเข้าทางไหนมันมีบันไดลงใช่ไหม
ก็เนี่ยก็เดินตรงนี้ไงก็นี่ก็สวนไง
มีบันไดลงปะ หรือว่าต้องไปข้างนอก ข้างนอกมีทางเข้าปะ
ก็เดินเข้าไปไม่ยากหรอก
ใช่มันยกเวลามา เหมือนจะไม่มีปะมองไม่เห็นด้วยแต่เว้น
เออ ก็เดินตรงนี้ลงไปอ่ะเดินด้านข้างลงไปอ่ะ อืม
อันนี้คือศิลาอะไร ศิลาไรลักษณ์ปะ หมูป่าตอบ เองศิลาไรลักษณ์ปะถ่ายรูป
<laughs>
หมา
ศิลาอลูมิไลท์อะไรไม่รู้ มุก
มองเห็นมองเห็นตัวนึง
มุก
จับขาไว้ด้วย ฉันก็ยังหนีไม่ได้สักลูกเมื่อเช้าก็ไม่ได้สักลูก ถ่ายน้องงูได้ไหม ถ่ายน้องงูได้ปะ เด็กงูไหม เอางูเอางูเอา เกมแบบพลาสติกเข้าไปเอาท้อง เจ๊งถ่ายแล้วเนี่ย วิ่งหนี วิ่งหนีแม่งวิ่งหนีแม่ง ไปยิงกูดิ วิ่งหนีแม่งวิ่งหนีแม่ง
อ้าว
อ้าว
ไปหาอะไรซะแล้ว
ขี้แล้วมันก็ขี้แล้ว เป็นกรรมวิ่งวิ่งขี้แตก แล้วจะมาให้อุ้มทำไมเอาเก็บขี้ก่อนเอาทิชชู่ก่อน
อืม
แล้วถังขยะอยู่ไหนอะ ไปส่งแท้ มุกอย่าเพิ่งไปตรงนั้นจะเก็บขี้ก่อน ดีนะนี่เลย ดวงไฟแห่งสวรรค์เดินเดินเหยียบขี้หมา มองไม่เห็น กลางวันมาไม่ได้เลยนะตรงเนี้ยร้อนป่านี้สวยเลย ป่านี้สวยป่านี้คือภาษาอะไร ว้าวพบศิลาจารึกหนึ่งตำแหน่ง อยากถ่ายรูปตรงนี้จริง สวย เขาจะไปยืนตรงนี้ ตรงนี้ แล้วเจงกดถ่ายตรงนี้ให้นะ ถือนี้มาก่อน มามาก่อน นี่นี่ไม่เคยมาเที่ยว
หนึ่งสอง
นาบึด
มืดหมดอ่ะไม่เห็น
ถ่ายวิดีโอด้วย ถ่ายวิดีโอไปด้วยกดถ่ายไปด้วย ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
ถ่ายต่อเมื่อกี้ได้ถ่ายน้องงูให้เขายัง
ก็ถ่ายงูไปหน่อยนึงไปถ่ายซ้ำอีกทีก็ได้
พอไอ้มุกขี้ไปก่อน
อืม
ตรงเนี้ยสวนสวรรค์เขาเขาเดินไปสวนสวรรค์ติงไทยให้หน่อย ว้าวสวนสวรรค์ ว้ากลับไปที่น้องงูต่อ เป็น บนนู่นช้อนไปบนนู้น เจ๊ไม่ถ่ายไปฝั่งนู้นนะ
อืม
เวลาถ่ายอ่ะอย่าเลื่อนเร็วให้แบบ ช้ามากๆ
สวัสดีทุกท่านนะคะ ถ้าใครที่เพิ่งมานะคะ อย่าลืมไปข้ามสะพานเจ็ดดวงดาวนะคะแล้วก็ไปล่องเที่ยวนะคะ เพื่อ ท่านใดที่พาน้องๆหนูๆมามามารับชมการแสดงจากรุ่นพี่นาจาได้นะคะ มาร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ มาร่วมเต้นกับรุ่นพี่นาจาได้นะคะ
แล้วเต้นกับนาจากัน โอ๊ยปวดแขนมาก
อืม
你鑼鼓響一片，聲聲聲鬥熱。
ได้
歡呼聲、歌樂聲，響徹凌霄殿。
齊聲恭祝你有個歡樂年，
歌歌舞舞共歡慶，
杯杯要聲共歡宴。
年年歡樂，歡樂年年。
ได้รูปพี่มุกสวยๆยังอ่ะ
หึ
ได้รูปพี่มุกสวยๆยัง
ไม่มี
อ้าว ไม่ถ่ายให้มันสวยๆแล้ว
สวยทุกรูป
เอาถ่ายอยู่ละ
ถ่ายอยู่
กวาดตรงนี้ทีนึง ถ่ายเลยพี่มุกอยู่นี่ สวยไหม พี่มุกมองกล้องเลยโดนจับขาไว้ขามันเล็บปวนเสื้อพังเลย
<laughs> มุก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งขยับมา
ยิ้มหรอก อะไรยัง
โอเค อ่ะ
เล่นก่อนสต็อปคลิปละพอละ วนช้าๆ
หมุนช้า
เออกันแหละ ให้เห็นผมไป ช้าเกินแล้วมึง
ๆเอา พอเร็วก็บอกว่ามันเร็วแล้วมันลายตา
นะลองแงได้เห็นคมไฟเลยดิ เออนั่นแหละถ่ายมันเป็นศิลปะมั่ง
อ่า
ช้าเกินแล้วให้มันพอประมาณนี้
อ่า
เป็นมั่งไหมเนี่ยมึง ไหน
หนึ่งสอง
อยากถ่ายรูป
มุก
อุตส่าห์แต่งตัวมาแล้วถ่ายรูปให้คุ้มเลย
มุกกี้มุกกี้มุกกี้ โอเค นะ
เอาแล้วมึงอยู่ไหน
แล้วหมุนยังไงเนี่ย อ่าหมุนเอาช่างเถอะของอ่ะถ่ายก่อน
เอานี่มันถ่ายอยู่นี่หว่า อยู่นี่
อ่าหมุนทางนี้
ดูดิตรงนั้นไฟสว่างตรงนี้ไฟมืดพอแล้ว ไล่มันหัว ต๊อบอีก เราเหนื่อยแล้วคงคงมาพักกินก่อน ไปละเสร็จภารกิจกลับบ้านได้ บ๊ายบายตรุษจีนปีนี้ภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะหญิงจะมาในธีมอะไรฝากติดตามด้วยนะธีมนี้คือธีมอะไรวะ อันนี้ยังเป็นแค่แบบ พระสนมอยู่อะยังไม่เป็นแบบฮองฮองไทเฮาหรือไทเฮาเพราะว่าเครื่องหัวมันยังน้อยอยู่ <laughs> ปีหน้าติดตามดูนะว่าจะจัดเต็มกว่านี้อีกไหม ไปยับบาย บ๊ายบายค่ะไว้เจอกับมุกใหม่นะคะ
มองแล้วก็
ชุดนี้ ปีหน้าคงไม่ได้ใส่แล้วนะคะเพราะว่าพี่บุ๊กทำพังเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะไปจริงนะคะ